คือกากกาแฟเนี่ยสามารถนะคะ ใช้กับผิวตัวแล้วก็หน้า ผิวหน้าได้นะคะแต่ว่าผิวหน้าเนี่ยขอแนะนำเลยนะคะว่า อย่าขัดผิวแรงนะคะ ขัดเบาๆนะคะ แค่นี้เองนะคะ เพื่อให้เซลล์ผิวหนังอะที่ตายแล้วอะหลุดออกมานะคะเบาๆแค่นี้เองค่ะเห็นไหมคะ วนๆนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะบุ๋มตรีรักกลับมาแล้วนะคะกับรายการ Beauty Gangster นะคะวันนี้นะคะบุ๋มจะมาแนะนำวิธีสครับผิวง่ายๆนะคะที่เราสามารถหาซื้อวัตถุดิบได้จากแถวตลาดสดแถวบ้านเราเนี่ยค่ะยังไงก็ตามกันมาดูนะคะว่าบุ๋มจะซื้ออะไรบ้างมา
เอาผงขมิ้นถุงหนึ่งครับ แล้วก็เอา มะขามเปียก แค่นี้ก่อนค่ะ
บาทครับ
ทั้งหมดเหรอคะ
ครับอย่างละ10 บาท ผักหวาน ครับ
ครับขอบคุณครับ โอเคค่ะได้ของครบแล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คอนโดบุ๋มดีกว่านะคะอันนี้คือตลาดสด แถวบ้านบุ๋มเองแถวบริษัทด้วยค่ะ
เอาละค่ะ ได้ครบแล้วนะคะวัตถุดิบที่บุ๋มต้องการตะดานอันนี้เลยนะคะก็มีขมิ้นผงนะคะมีมะขามเปียกซึ่งคั้นแล้วนะคะแล้วก็กากกาแฟแล้วก็นมสดค่ะ4อย่างแค่นี้เองนะคะสำหรับคนที่ชอบทำสปา at home อย่างบุ๋มนะคะสามารถนะคะหา วัตถุดิบง่ายๆแค่นี้เองนะคะอย่างอันนี้นะคะขมิ้นนะคะขมิ้นผงเนี่ยก็ประมาณ3ช้อนนะคะ3ช้อนชานะคะ แล้วก็ มะขามเปียกที่คั้นแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กากกาแฟ นะคะ แล้วก็นมสดประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ 1 2 3นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ คนเข้าด้วยกัน นี่นะคะ คน มิกซ์ อย่าเหลวมากนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อใส่นมเยอะเกินไปนะคะ คือจะไม่เกาะ ที่ผิวตัวเท่าไหร่นะคะ คือกากกาแฟเนี่ยสามารถนะคะ ใช้กับผิวตัวแล้วก็หน้า ผิวหน้าได้นะคะ แต่ว่าผิวหน้าเนี่ยขอแนะนำเลยนะคะว่า อย่าขัดผิวแรงนะคะ เพราะว่าผิวจะแสบได้ ปกติแล้วเนี่ยบุ๋มก็ใช้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะว่าอาทิตย์หนึ่งใช้ประมาณ 2-3 ครั้ง นะคะ แล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณนะคะ 15-30 นาทีนะคะ พอกทั่วตัวนะคะ แล้วก็ล้างน้ำออกได้เลยนะคะ รับรองผิวคุณนะคะ จะผ่องออร่าเลยค่ะ ด้วยสมุนไพรไทยเรานะคะ แล้วก็กากกาแฟนี่ โอ้ยหอม โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวตามบุ๋มมาเลยดีกว่านะ นี่ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกัน นะคะ ที่มือแล้วกันเนอะ เนี่ยนะคะ ทาพอกไว้นะคะ ที่ผิว เห็นไหมคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะประมาณ 15 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ ตอนที่เรา อาบน้ำ นี่นะคะ เราจะพอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีถึง 30 นาที แต่ปกติบุ๋มเนี่ยจะเพียงแค่ 15 นาทีนะคะ อย่างหน้าก็ 15 นาทีนะคะ แล้วก็ตามตัวเนี่ย 15 นาที พอกทิ้งไว้นะคะ ถ้าตัวเนี่ยก็หมุนนะคะ แบบนี้ขัดเบาๆนะคะ แค่นี้เองนะคะ เพื่อให้เซลล์ผิวหนังอ่ะที่ตายแล้วอ่ะหลุดออกมานะคะ เบาๆแค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ วนๆนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีถึง 30 นาที แล้วก็ล้างออกนะคะ ควรจะทำประมาณอาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้ง ก็อาจจะแบบทุก 2 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รับรองค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าผิวเนี่ยออร่านะคะ และผ่องนะคะ มากเลยค่ะ เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวบุ๋มจะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ ครบแล้วนะคะ 15 นาที งั้นเดี๋ยวเราลองมาล้างแล้วเรามาดูผิวกันนะว่าผ่องไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะขมิ้นเนี่ย สมุนไพรไทยเนี่ย ช่วยเรื่องผิวคือสปาเกี่ยวกับสมุนไพรไทยเนี่ยจะมีขมิ้นตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่เป็นสีเหลืองจากขมิ้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่เราฟอกสบู่จริงๆเพราะเนี่ยตอนนี้ สีเหลืองเนี่ยจะหายไปนะคะแล้วจะออกมาเป็นแบบว่าขาวนวลละออเลยค่ะเพราะว่าบุ๋มเนี่ยทำเป็นประจำเลยนะคะเห็นไหมคะ เอาละค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องตรีแก๊งสเตอร์ของบุ๋มด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ